วันที่ 14 กรกฎาคม 2516 นายปิยบุตรแสงกนกกุล แกนนำคณะก้าวหน้า ได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กระบุว่า แก้ 272 ปิดสวิตช์สว หากพวกเขายังไม่ยอมอีก ก็ถอยมาเป็นผู้นำฝ่ายค้าน หมายเหตุนี้คือความเห็นส่วนบุคคลต่อประเด็นการเมือง สาธารณะ ผมใช้เสรีภาพแสดงความเห็นในฐานะพลเมืองไทย ผมไม่มีความเกี่ยวข้องใดกับพรรคก้าวไกล และไม่ได้ชี้นำครอบงำสั่งการพรรคก้าวไกล ดังนั้นพวกนักร้องไม่ต้องไปร้องให้เสียเวลานะครับ เห็นได้อย่างชัดเจนว่ามีสมาชิกวุฒิสภาจำนวนมาก ทั้งที่ออกหน้ากล้าลงคะแนนไม่เห็นชอบ และทั้งที่ไม่กล้าออกหน้าเลือกงดออกเสียงหรือไม่ มาประชุมแทนพวกเขาเหล่านี้ให้ตายก็ไม่มีทางเปลี่ยนใจกลับมาลงคะแนนเห็นชอบ ให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีอย่างแน่นอน หากเราลองฟังเหตุผลของสวและสสอีกข้างหนึ่งจำนวนหลายคนที่ได้อภิปรายในวันที่ 13 กรกฎาคมที่ผ่านมา พวกเขาต่างยืนยันว่าไม่เห็นชอบให้พิธาเป็นนายกรัฐมนตรี เพราะพรรคก้าวไกลต้องการเสนอร่างพระราชบัญญัติแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 นายเสรีสุวรรณภานนท์ต่างก็ยืนยันว่าติดขัดอยู่เรื่องนี้แหละ วิทยากับชาดาถึงขนาดบอกว่าก็รู้อยู่ว่าติดอยู่เรื่องนี้ทำไมไม่ถอยเสีย ขณะที่พรรคก้าวไกลก็ยืนยันว่านี่คือนโยบายที่ได้รณรงค์หาเสียงกับประชาชนมาแล้วจำเป็นต้องดำเนินการต่อ แต่ก็เป็นเรื่องของสสของพรรคก้าวไกลที่จะเสนอร่างเข้าสภา ไม่ใช่เป็นเรื่องของรัฐบาล เมื่อเป็นเช่นนี้ก็ย่อมชัดเจนอยู่แล้วว่าไม่มีทางที่สสและสวเหล่านี้จะเปลี่ยนใจได้เลย เว้นแต่มีข้อมูลใหม่สัญญาณใหม่บังคับให้พวกเขาเปลี่ยนใจ หรือมีมวลชนอันไพศาลออกมาเรียกร้องกดดันสวหลายแสนคน หากไม่มีกรณีเหล่านี้เกิดขึ้นลงคะแนนต่อไปอีกกี่ครั้งก็ไม่มีทางที่คนเหล่านี้จะกลับมาเห็นชอบให้พิธาเป็นนายกรัฐมนตรี ดังนั้นพวกเขาเหล่านี้ย่อมหมดข้ออ้างแล้ว หากสวคนใดรู้สึกกล้ำกลืนฝืนทนกับการเลือกพิธาก็ให้มาลงคะแนนยกเลิกมาตรา 272 เสีย เพียงเท่านี้สวก็จะได้ชื่อว่าร่วมกันปิดสวิตช์สวอย่างแท้จริง นี่คือวิธีการต่อสู้แบบเป็นไปได้ การลงคะแนนเสนอพิธาไปเรื่อยๆ โดยไม่ได้ทำอะไรอื่นเลย ไม่มีทางที่จะได้คะแนนเพิ่มมากกว่าวันนี้ หากพวกเขายังไม่ยอมยกเลิกมาตรา 272 ให้อีก ก็ให้มันรู้ไปอย่างน้อยพรรคก้าวไกลก็ได้ทำให้ประชาชนเห็นว่าพยายามต่อสู้อย่างถึงที่สุดแล้ว พยายามปกป้องคะแนนเสียงรวม 27 ล้านเสียง พยายามเปล่งคะแนนเหล่านี้ให้ออกมาเป็นผลลัพธ์อย่างเต็มที่แล้ว แล้วถอยออกมาประจานระบบนี้ให้สังคมไทยได้รู้ ให้ประชาชนผู้ทรงอำนาจสูงสุดของประเทศได้รู้กันอย่างถ้วนหน้าว่า พวกเขาจากหลายฝักฝ่ายรวมหัวกันสกัดกั้นและทำลายพรรคก้าวไกลผู้ทำหน้าที่ยานพาหนะของความหวังประชาชน ล่าสุดวันที่ 14 กรกฎาคมในเวลา 15 นาฬิกาพรรคก้าวไกลยื่นร่างกฎหมายแก้ไขมาตรา 272 ยกเลิกอำนาจสวในการเลือกนายกรัฐมนตรีณสถานที่โถงกลางรัฐสภาไทย